สวัสดีค่ะ วันนี้มากินราดหน้านะคะทุกคน เป็นราดหน้าฝีมือแม่เราเองนะ
คุณดาจอง
คือเราอะ ชอบกินราดหน้ามาก
อ้าว คุณจีฮุน
ๆ นี่ปรุงมาแล้วนะคะ
มาทำอะไรแถวนี้คะ
มันเยอะเพราะว่าเราใส่ผักเยอะนะทุกคน
เจออะไรซะอีก
แต่เส้นนิดเดียวนะ
ก็ผมเป็นแฟนคุณไงครับ
แต่จะกินหมดหรือเปล่า
ฮะ
อุ้ยอยากอุ้ยอุ้ยกระเด็น พริกไปอยู่ตรงไหนหมด
นี่คุณตั้งใจมาเพื่อปลอบฉันเหรอคะ
คุณเองก็ปลอบผมตอนที่เจอกับปัญหาไงครับ
อืม
ให้โอกาสผมได้ตอบแทนเถอะ
อร่อยมาก
มีที่ที่ผมอยากจะพาคุณไป
อืม
เอ่อ แต่ว่าฉันเองก็ต้องไปที่อื่นต่อ
มีนัดอีกแล้วเหรอครับ
ไม่ได้มีนัดหรอกค่ะ
ผักกรอบๆเลยค่ะ
พอดีฉันจะเอารองเท้าไปซ่อมเนี่ย
อ๋อโล่งอกไปที งั้นก็แวะร้านด้วยกันนะครับ
อร่อยมาก อืม
เอออ่ะอ้าวอ้าวเฮ้ยนี่คิดจะทำบ้าอะไรเนี่ยฮะเฮ้ยนี่
ผมจะเอาไอ้นี่ไปนะครับ
อันนี้คุณเยจีฮุนคุณกลัวตกเป็นข่าวเฉาสิท่าฮะ
ข่าวเช้าเหรอครับ ข่าวส่วนใหญ่ที่คุณเขียนเกี่ยวกับผมไม่ใช่เรื่องจริงเลย คุณก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจ ถ้าผมฟ้องคุณข้อหาหมิ่นประมาท ต่อไปใครจะอ่านข่าวของคุณ
เขากินเส้นเหรอ
นี่กำลังขู่ผมอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ต้องกินคำใหญ่
นี่เป็นคำขู่ ถ้ายุ่งกับจองดาจอง
ๆอืม
ผมจะฟ้องคุณกับหนังสือพิมพ์ของคุณแน่นอนครับ จำไว้นะครับ คราวนี้ผมไม่เอาคุณไว้แน่
อร่อยมาก
รอนานใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ ผมชอบรออยู่แล้ว
อืม
เออว่าแต่เดี๋ยวนี้คุณใส่ส้นสูงบ่อยนะ อ๋อถ้ารู้แต่แรก ผมก็ซื้อส้นสูงให้แทนผ้าใบ
อ๋อ แต่ส้นสูงคู่นั้นมาจากแฟนคลับคนแรกนะ ไม่ใช่คุณเหรอคะ
จากแฟนคลับคนแรกเหรอ แม้ผมเป็นคู่แข่งสินะ
ไม่ได้มาจากคุณจริงๆเหรอคะ
อืม
ครับ ไม่ใช่ผม
เหรอคะ เอ๊ะ งั้นใครให้ล่ะ ว่าแต่จะพาฉันไปไหนคะ
อร่อยมาก อืม
คราวก่อนโน้น เราก็เคยมากันแล้วนะคะ
โครงไก่
ใช่แล้วครับ ตอนนั้นอากาศค่อนข้างเย็น ไม่น่าเชื่อว่าเวลาผ่านไปนานแล้ว
อืม
ตอนนั้น ดอกซากุระเต็มไปหมด
อร่อยมาก
คุณเคยอธิษฐานที่นี่ด้วยจำได้ไหมครับ
ฮะ
เห็นไหมครับผมจับได้เลย
อ๋อ
อยากให้เห็นนะ
อธิษฐานว่าอะไรคะ
มันเยอะอะ
เป็นความลับครับ
จำได้สิคะ คำอธิษฐานตอนนั้นเป็นจริงไหมคะ
ขอมือหน่อยสิครับ
อืม
ผมจะยกคำอธิษฐานนั้นให้คุณ
อร่อยมาก
ตอนนั้น
อืม
ผมอธิษฐานให้คุณมีแต่รอยยิ้มทุกวัน ผมชอบเวลาคุณยิ้มนะครับ ตั้งแต่เกิดเรื่องกับพี่ผม ก็ไม่มีใครอยู่ข้างๆผมเลย ไม่มีใครคอยรับฟังผม หรือคอยห่วงใยกัน
หิวมาก
คุณเป็นคนที่นึกถึงเวลาที่ทุกข์ใจไหมครับ
อันนี้เป็นอาหารมื้อแรกของวันนะคะ
คนที่ฉันนึกถึงเวลาทุกข์ใจเหรอคะ
ก็เลยหิวมาก อืม
ไม่เป็นไร เธอทำดีแล้ว ไม่เป็นไร เธอทำดีแล้ว
อืม
ทุกวันนี้เวลาเกิดปัญหาอะไร ผมจะนึกถึงคุณเป็นคนแรก ผมอยากจะเป็นใครคนนั้นสำหรับคุณ คนที่คุณ
อืม
นึกถึงเป็นคนแรกเวลาทุกข์ใจ ผมอยากให้คุณดาจองมีความสุข ให้ผม
ส่วนนี้คือส่วนที่อร่อยมาก หนังไก่
เป็นคนสร้างความสุขนะครับ
อืม โอ้สุดๆอะ
ผมชอบคุณครับ คุณดาจอง
ซดน้ำหน่อยค่ะ เมนูนี้กินกี่ทีก็อร่อย
ขอโทษนะคะ คุณจีฮุน คุณจีฮุนเป็นคนดีมากจริงๆค่ะ
อืม
แต่นี่มันไม่ได้เป็นเพราะคุณจีฮุน
ถ้างั้นเป็นเพราะเขาเหรอครับ
ขอโทษนะคะ ฉันต้องไปแล้ว
แม่ทำอร่อยมาก อืม ดีมากๆ กินเส้นมาก อืม
เป็นอะไรไหม
เรื่องอะไร
ฉันเห็นตัวอย่างแล้ว เขาเปลี่ยนพิธีกรใหม่
แล้วยังไง
ฉันเป็นห่วงไง
เลิกทำเหมือนห่วงเถอะ
อะไรนะ
ก็เวลาทุกข์ใจ นายไม่เคยอยู่ข้างกันเลย วันที่นัดขึ้นศาลก็ไม่มา ตอนที่ชีอาป่วย นายก็ทำเป็นเหมือนเรื่องเล็ก วันดีคืนดีนายก็นัดเจอ แต่กลับไม่มาตามนัด
มันเป็นเพราะ
ฉันรู้ว่านายไม่ได้อยู่ปูซาน ไม่ต้องคิดจะโกหกอีก ถึงเราจะหย่ากันแล้ว แต่ก็เคยใช้เวลาครึ่งชีวิตด้วยกัน
อืม
ฉันไม่เคยรู้หรอก แต่ช่วงเวลาพวกนั้น คงสำคัญกับฉันมาก ทุกครั้งที่มีเรื่องดีๆ หรือเกิดเรื่องแย่ๆ ฉันจะนึกถึงนายเป็นคนแรก แต่ว่านายไม่เคยอยู่เคียงข้างฉันสักครั้ง
ดาจอง
เพราะฉะนั้นไม่ต้องฝืนใจ โทรมาทำเป็นห่วงใยแค่นี้นะ
ก็อยู่ข้างๆแล้วไง
อะไรนะ
ฉันอยู่เคียงข้างเธอแล้ว
เลิกโกหกสักทีเถอะฉันผิดหวังจนเบื่อเต็มที่แล้ว
ขออภัยในความมุมมามเนื่องจากหิวมาก
จะไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ดีสุดๆ
ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะคะ
แล้วแล้วเงินมันหายไปไหนหมดอ่ะ
ฉันเป็นแม่ของชีอาค่ะมีปัญหาอะไรเหรอคะ
เยายเด็กคนเนี้ยขโมยเงินของทางร้านน่ะสิ
ก็บอกว่าฉันเปล่าไงฮงชีอาเงียบก่อนได้ไหมไม่ทราบว่าขอดูกล้องวงจรปิดของร้านได้ไหมคะ
กล้องวงจรปิดเสียแล้ววันเนี้ยเธอมาทำพาร์ทไทม์แค่คนเดียวมันก็ชัดอยู่แล้วว่าใครขโมยเงิน
เท่าแก่ฉันรู้ว่าคุณคงจะตกใจแต่ฉันไม่เชื่อว่าชีอาของฉันจะขโมยเงินหรอกค่ะอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าแกขโมยเงินดีกว่าลองไปหาให้ทั่วอีกทีแล้วโทรหาฉันถ้าหากคุณหาไม่เจอฉันจะชดใช้ทั้งหมดเองนะคะ
ก็ได้ตกลงตามนี้
ขอโทษจริงๆค่ะ
เดี๋ยวเปิดให้
ฮงชีอาลูกทำแบบนี้ทำไม
ขอโทษนะคะแม่ แต่ว่าหนูไม่ได้ขโมยจริงๆนะคะ
แม่รู้ว่าลูกไม่ได้ทำแต่ทำไมถึงปิดบังว่ามาทำพาร์ทไทม์
หนูตั้งใจจะไปเรียนแต่งหน้า เลยหาเงินจ่ายค่าเรียนค่ะ
เรียนแต่งหน้าเหรอลู สนใจเรื่องแต่งหน้าเหรอ
ถ้ากินหมดเนี่ย มันคลิปมันจะนานนะ
อย่าบอกนะ ว่าลูกกลัวแม่ไม่ให้เงินค่าเรียน
ถ้าอยากดูให้กินหมดก็คอมเมนต์ไว้นะคะ
เลยแอบมาทำพาร์ทไทม์เนี่ย
ไม่ใช่หรอก หนูแค่ อยากจัดการค่าใช้จ่ายเอง
จัดการเองเหรอ ลูกเพิ่งอายุสิบแปดจะจัดการเองได้ยังไง
อืม อร่อยมาก
เดี๋ยวแม่ออกค่าเรียนให้ เพราะงั้น ออกจากงานเดี๋ยวนี้ ถ้าลูกทำพาร์ทไทม์เมื่อไหร่จะได้เตรียมสอบเข้ามหาลัย
หนูจะไม่เข้ามหาลัย
ฮงชีอา ถ้าออกไปอยู่ในสังคม ต่อให้ลูกเก่งมาจากไหน คนก็จะตัดสินลูกจากมหาลัยที่จบมา ลูกไม่ได้โอกาสแน่ แล้วทำไมไม่อยากต่อล่ะ
ทำไมแม่ต้องโมโหทั้งที่ยังไม่ได้ฟังหนูพูดด้วย ตลอดหนึ่งปีมานี้ หนูศึกษาข้อมูลและตัดสินใจอย่างระมัดระวัง แม่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยซ้ำ
เหลือแค่นี้ทุกคน
หนูจัดการตัวเองได้
จะหมดแล้ว
ถ้าแม่ไม่รู้อะไรก็อย่ามายุ่ง
ขอบคุณนะ ผู้หญิ
อย่ามายุ่งเหรอ ลูกอยากเรียนอะไร อยากกินอะไร อยากทำอะไรแม่ก็ตามใจทุกอย่าง
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
แล้วมาพูดแบบนี้กับแม่